ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนแบบฝึกหัดตัวนี้แหละที่ผมเล่นนะครับเป็นการฝึกเกาสายในคีย์ D นะฮะคีย์ D แล้วก็เล่นด้วย3คอร์ดแต่เล่นเป็น4ห้องก็คือคอร์ด D คอร์ด A คอร์ด B minor แล้วก็มาจบที่คอร์ด A อีกครั้งหนึ่งแต่ขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าแบบฝึกหัดนี้ไม่เหมาะสำหรับนักกีตาร์มือใหม่ที่ยังจับคอร์ดไม่แม่นนะครับยังจับคอร์ดทาบนิ้วไม่ได้ ยังเกาสายไม่เป็นนะครับตรงนี้มันจะเหมาะกับใครล่ะมันก็เหมาะกับคนที่ เกาสายได้บ้างแล้วเริ่มที่จะเรียนรู้การเกาสายเบื้องต้นได้บ้างแล้วนะฮะถึงจะมาในแบบฝึกหัดนี้ได้เนาะทีนี้มันจะมีอยู่2อย่างนะครับที่ผมใส่ทักษะใส่เคล็ดลับลงไปนะฮะมันเป็นลูกเล่นที่สำคัญในแบบฝึกหัดสั้นๆแบบนี้ก็คืออันแรก เสียงประสานนะฮะเสียงประสาน อันที่2ก็คือการเพิ่มโน้ตหรือว่าลดโน้ตลงไปการเกาสายทุกคนครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะฮะที่เราจะไม่ได้เล่น การเสียงทำโน้ตเสียงประสานหมายถึงว่าเล่น2โน้ตพร้อมกันนะฮะอย่างเช่นผมเล่นคอร์ด D อย่างเงี้ย ผมก็จะเล่นโน้ตสายเบสก็คือสาย4และก็สาย2พร้อมกัน ทำไมต้องเล่นเสียงประสานฮะมันฟังดูแล้วเสียงมันเกิดพร้อมกันเนี่ยมันเหมือนมันแน่นๆนะฮะเหมือนมันได้มันอาจจะดูฟังดูน่าสนใจกว่าดีดสายเบสสายเดียวอย่างเช่นดีเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าอันไหนจะดีกว่าไม่ดีกว่านะครับขอย้ำนะว่ามันอาจจะเหมาะกับเพลงนั้นๆหรืออาจจะเป็นรสนิยมส่วนตัวนะครับผมเพียงแต่นำเสนอวิธีการเล่นให้มันหลากหลายรูปแบบเท่านั้นเองนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือ เสียงประสานนะครับคอร์ด D ก็เราจะเล่นสาย4กับสาย2นะครับเอาเป็นทีละคอร์ดก่อนนะครับพูดถึงเรื่องเสียงประสานก่อน D ก็คือ4กับ2ตรงนี้นะครับพอมาเป็น A ปุ๊บ A ในแบบฝึกหัดนี้จะมีอยู่2รูปแบบนะครับก็คือเสียงประสานอันแรกก็คือ5กับ1 5กับ1นะฮะจับคอร์ด A ปุ๊บแล้วดีด5กับ1นิ้วโป้งสาย5นิ้วชี้ก็ปัดสาย1ขึ้นมา แล้วก็ A คอร์ดสุดท้ายก็คือเป็น5กับ2นะครับ5กับ2นะฮะมันจะต่างกันนะครับอันแรกก็คือ A อันแรกเนี่ย A ห้องที่2ก็คือ5กับ1ส่วน A ห้องที่4ห้องสุดท้ายก็คือ5กับ2นะครับ แล้วก็ B minor B minor ก็คือ 5 กับ 2 อันนี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวนะครับก็คือ อยากจะบอกว่าการที่เรา มันที่มันเป็นสูตรสำเร็จก็คือโน้ตเบสของคอร์ดนั้นๆเนี่ย ส่วนมากมันก็จะ ไม่ค่อยที่จะเคลื่อนไปไหนอยู่แล้วอย่าง B ก็คือ B ตรงๆเลย D ก็ D ตรงๆเลย A ก็ A ตรงๆแบบนี้เลยนะฮะแต่โน้ตที่เข้ามาเสริมที่มันเป็นสายล่างก็คือสาย 1 2 3เนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวมันเอง สังเกตได้ว่าในที่นี้เนี่ยมันจะมีโน้ตที่มันเป็นตัวของมันเลยก็คือแค่คอร์ด D ใช่ไหมครับก็คือ สาย4เนี่ยเบสแน่นอนว่าเป็นเสียง D นะครับแล้วก็ สาย2เฟรตที่3ก็คือเสียง D เสียงของมันเอง นะฮะแต่ถ้าเป็นคอร์ดอื่นมันจะไม่ใช่นะฮะอย่าง A อย่างเงี้ยก็คือ A ชุดแรกเนี่ย5กับ 5 กับ 1 ก็จะเป็น A กับ E พอมา A รอบที่4ก็คือ5กับ2ก็จะเป็น A กับ C sharp นะฮะ B minor ก็เหมือนกันนะฮะ B minor ก็คือมันก็จะจับคู่ B ก็คือโน้ตเบสของมันเนี่ยจับคู่กับ D ก็คือสาย2เฟรตที่3ตรงนี้ นี่ครับผมนึกได้บอกไงฮะว่าผมเข้าใจว่าอาจจะมีบางคนที่งงว่าทำไมมันวกไปวนมาเหลือเกิน คือถ้าคนที่เกาสายมาแล้วถึงจะพอเข้าใจไงแต่คนที่อาจจะเล่นยังไม่ได้ชำนาญเท่าไหร่อาจจะเอ๊ะทำไมมัน มายังไงกันแน่เนี่ยงงเว้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะมาต่อนะครับว่าผมเล่นยังไงกันบ้างอันนี้จะงงขึ้นไปใหญ่ <laughs> งงขึ้นไปกว่าเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นทีละคอร์ดก่อนนะครับคอร์ด D ผมจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะเล่นสัก 2-3 รอบให้ดู จะมีอยู่แค่นี้1 2 3 4 5 6 7ผมจะเล่น7โน้ต7โน้ตนะครับแสดงว่ามันอาจจะมีตัวที่มันหยุดไว้ตัวที่แช่ไว้ก็คือปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดเนี่ยมันก็จะเป็น8โน้ตใช่ไหมฮะมันก็จะเป็น8โน้ตแต่นี่ผมแช่ไว้ตัวที่8ผมไม่เล่นเนี่ยผมแช่ผมดึง stroke ไว้ แล้วก็ผมหยุดไว้นิดนึง เนี่ยผมเล่น5 1 2 3 4 5แล้วก็หยุดไว้นิดนึงนะฮะ แล้วก็หยุดไว้นิดนึง แล้วก็มา6 7 1 2 3 4 5 6 7นั่นคือผมเล่นแบบนี้ทีนี้เล่นสายไหนบ้างนะครับแน่นอนนะฮะ D ก็คือ สาย4กับสาย2พร้อมกัน โน้ตแรกแล้วก็ต่อไป สาย1สายเปิด แล้วก็สาย1ไปที่2แล้วก็ไปสายเปิดอีกครั้ง แล้วก็กลับมาสายแล้วก็กลับมาเฟสที่2อีกครั้ง แล้วก็ไปสายเปิดอีกครั้ง แล้วก็ขึ้นมาสาย2จะเป็นอย่างนี้1 2 3 4 5แล้วก็6 7เนี่ยนี่คือ D แล้วก็ไป A 1 2 3 4 5 6 แต่ A ผมจะเล่นแค่6ตัว นะฮะผมจะเล่นแค่6ตัวเอ๊ะทำไมมันลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน ถ้าคนที่เคยเกาสายมาเนี่ยจะโดนสะกดจิตว่าจะต้องเป็น1ห้อง8โน้ตเท่านั้น4โน้ตต่อครึ่งห้องเท่านั้นอะไรอย่างนี้นั่นก็คือมันเป็นเบสิกพื้นฐานแต่นี่ผมถึงบอกแล้วไงว่ามันเป็นการเกาสายที่สูงขึ้นนะฮะ A นะครับผมเกาแค่6นี่ฮะอย่างนี้ A ก็คือโน้ตแรก5กับ1แล้วก็สาย2อันนี้ยังไม่มีเพิ่มนะฮะ A ก็คือ5กับ1แล้วก็สาย2แล้วก็ไปสาย1ทีนี้ยากตรงนี้แหละใช้นิ้วก้อยเนี่ยกดลงไปบนสาย1เฟสที่2แล้วก็ สายเปิดสาย1แล้วก็ขึ้นมาสาย2อีกครั้งหนึ่ง เนี่ย ผมมีเคล็ดลับนิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าเอ๊ะทำไมพี่ปุ้ยถึงเอานิ้วก้อยเนี่ยไปเล่นบนสาย1ได้ผมหลีกทางนะครับโดยขยับไอ้เจ้า3นิ้วที่มันจับ A อยู่เนี่ยขยับนิดนึงหลบให้นิ้วก้อยเนี่ยได้มีพื้นที่ช่องเล็กๆตรงเนี้ย จิ้มเข้าไปบนสาย1เฟสที่2เนี่ยแล้วก็หยุดไปนิดนึงแล้วก็ไป B minor B minor ก็อยู่นี้1 2 3 4 5 6 B minor ก็จะเล่น6ตัวเหมือนกันนะฮะ เล่นอย่างแค่นี้ก็คือ B minor โน้ตแรก5กับ2แล้วก็ สาย3แล้วก็ไปสาย2แล้วก็สาย1แล้วก็มาสาย2แล้วก็มาสาย3สรุปก็คือ หยุด เนี่ย อันนี้ก็คือ B minor นะครับต่อไปคอร์ดสุดท้ายคอร์ด A อันนี้6เหมือนกัน1 2 3 4 5 6นะฮะ1 2 3 4 5 6สังเกตว่านิ้วก้อยผมเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะครับก็คือ นิ้วก้อยจะต้องมาเล่นสาย2เฟรตที่3นะครับหลังจากเราจับคอร์ด A อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย อย่างเนี้ย นะฮะโน้ตแรกก็คือสาย5กับสาย2พร้อมกันนะฮะแล้วก็ เนี่ยพร้อมกันนะ5กับ2นะครับโน้ตแรก แล้วก็สาย3โน้ตต่อมาสาย3แล้วก็ไปสาย2อีกครั้ง แล้วก็สาย2เฟสที่3แล้วก็เอานิ้วก้อยออก แล้วก็ขึ้นไปสาย3จบ แต่ถ้าไม่จบก็เล่นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเล่นช้าๆ ก็ถือว่าเป็น3คอร์ดที่ใช้ใน4ห้องนะฮะ คือผมมองว่าที่ยากสุดน่าจะเป็นคอร์ด A นะครับก็คือมันมีการเอานิ้วก้อยเนี่ยแทรกเข้ามาใครนิ้วใหญ่ๆเนี่ยอาจจะทำยากนิดนึงนะตรงนี้ถือว่าท้าทายความสามารถพอสมควรเดี๋ยวเล่นไปพร้อมกันอีกสักรอบ2รอบนะฮะ เอาโทษทีเล่นเร็วไปหน่อยเอาช้าๆดีกว่า โอเคฮะเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือแบบฝึกหัดที่นำมาฝากทุกคนกันนี่เล่น3คอร์ดแค่4ห้องทำไมมันนานจังทำไมมันยากจัง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับคนที่ผ่าน step การเกาสายเบส3 2 3 1 3 2 3อะไรอย่างนี้มาแล้วเนี่ยมาท้าทายความสามารถของตัวเองด้วยการเกาสายคอร์ดทาบนิ้วด้วยการเกาสายด้วยการ ใช้ โน้ตที่ว่ามันอยู่แบบลึกลับซับซ้อนนะฮะจิ้มนิ้วก้อยเข้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งการทำเสียงประสานด้วยเล่นโน้ตเบสของคอร์ดนั้นๆแล้วก็สายล่าง1 2 3นี่เข้าไปถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้การเกาสายหรือว่า picking ของเราเนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนลาไปก่อนฮะ